หน้าที่เทศบาลเมืองน่านปิดประตูระบายน้ำทุกบานและเดินเครื่องสูบน้ำสูบระบายน้ำลงสู่แม่น้ำน่านเพื่อเตรียมรับมือมวลน้ำเหนือที่ไหลเข้าสู่พื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองน่านค่ะ ขณะนี้จุดวัดน้ำที่สถานี N1 กาดแลงระดับน้ำสูงเกิน 5 เมตรแล้วคาดว่ามวลน้ำจากอำเภอทุ่งช้างเชียงกลางปัวและท่าวังผาที่น้ำกำลังท่วมในหลายพื้นที่จะไหลเข้าถึงตัวเมืองน่านในอีกประมาณ 3-6 ชั่วโมงซึ่งจะทำให้ระดับน้ำน่านที่สถานีวัดระดับน้ำ N1 สูงเกิน 7 เมตรเข้าสู่ภาวะวิกฤตได้ เทศบาลเมืองน่านจึงปิดประตูระบายน้ำทั้งหมด 11 บานและเร่งสูบเครื่องสูบน้ำขนาด 12 นิ้วที่บริเวณต้นโพบ้านดอนสีเสริมนะคะจำนวน 2 เครื่องและเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าเส้นผ่านศูนย์กลาง 1.2 เมตรที่คลองเจ้าฟ้า 3 เครื่องอย่างเต็มที่เพื่อเตรียมรับสถานการณ์ค่ะ
ขณะนี้เริ่มขึ้นสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับเทศบาลเมืองน่านได้เริ่มปิดประตูระบายน้ำทั้งหมดนะครับและก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเริ่มสูบน้ำแล้วนะครับและสำคัญที่สุดก็คือจะท่วมหรือไม่ท่วมนี่ยังไม่มีตัวบ่งชี้ที่ชัดนะครับเนื่องจากว่าเราต้องดูว่าน้ำทางตอนเหนือเนี่ยสิ่งที่ส่งมาระยะที่ส่งมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมีความสูงระดับไหนนะครับเราจะดูที่ N64 N65 และ N49 นะครับที่จุดวัดระดับน้ำของชลประทานจึงจะเป็นตัวบ่งชี้ว่า N1 ของเทศบาลเมืองน่านนะครับในเขตเทศบาลเมืองน่านเนี่ยจะมีความสูงที่ระดับเท่าไหร่
ส่วนที่เชียงใหม่ค่ะปริมาณฝนที่ตกหนักในพื้นที่ต้นน้ำปิงอำเภอเชียงดาวมากกว่า100 มิลลิเมตรส่งผลให้เกิดน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรในพื้นที่บางหมู่บ้านของอำเภอเชียงดาวและทำให้แม่น้ำปิงเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนอำเภอแม่แตงประกาศหยุดการปล่อยน้ำชั่วคราวเพื่อไม่ให้เป็นการเพิ่มระดับน้ำในแม่น้ำปิงนอกจากนั้นสำนักชลประทานเชียงใหม่ยังเปิดประตูระบายน้ำท่าวังตาลที่ตำบลป่าแดดเพื่อระบายน้ำแม่ปิงในพื้นที่อำเภอเมืองและเตรียมพื้นที่รองรับน้ำจากอำเภอเชียงดาวและอำเภอแม่แตงที่จะเข้ามาสมทบคาดว่ามวลน้ำจะถึงตัวเมืองเชียงใหม่ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ เทศบาลนครเชียงใหม่ระบุว่าเมื่อเวลา 9 นาฬิการะดับลำน้ำปิงณสถานีวัดระดับน้ำ P1 สะพานนวรัตน์ น้ำอยู่ที่2เมตร19เซนติเมตรโดยสำนักชลประทานที่ 1 คาดการณ์ว่าสถานี P1 จะมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น ถึง3เมตร86เซนติเมตรในช่วงเวลา 17 นาฬิกาวันนี้ ซึ่งพนังกั้นน้ำของเทศบาลนครเชียงใหม่รองรับระดับน้ำปิงได้ที่4เมตร20เซนติเมตรและมีการเตรียมรองรับสถานการณ์กรณีน้ำในลำน้ำปิงขึ้นสูงและน้ำที่ย้อนออกทางท่อระบายน้ำไว้แล้วจึงขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำปิงและรับทราบข่าวสารเกี่ยวกับลำน้ำปิงจากหน่วยงานราชการเพื่อป้องกันความสับสนค่ะ